เที่ยงคืนผีออก
ย้อนกลับไปสมัยตาชุ่มยังเป็นเด็ก ที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความศรัทธาในพุทธศาสนา เขาได้ขอให้หลวงตามั่น รับเขาไปเดินธุดงค์ด้วย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของตาชุ่ม จึงทำให้เขาได้รับโอกาสในการออกเดินธุดงค์กับหลวงตามั่นในครั้งนี้ หลวงตามั่นเป็นผู้มีอาคมแกร่งกล้า และเป็นที่เคารพของชาวบ้านทุกคน การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้กับตาชุ่มที่ยังเป็นเด็กในขณะนั้น แต่ยังเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตาชุ่มอีกด้วย การเดินทางเริ่มต้นจากวัดท้ายหมู่บ้านในอำเภอเล็กๆของจังหวัดฉะเชิงเทรา พวกเขาเดินทางผ่านป่าเขียวชอุ่มในแต่ละวัน และหยุดพักตามถ้ำหรือใต้ไม้ใหญ่ในยามค่ำคืน หลวงตามั่นจะสอนธรรมะ และวิธีปฏิบัติสมาธิให้กับตาชุ่มทุกวัน จนมาถึงในป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยไม้ใหญ่เท่าคนโอบและเถาวัลย์ที่เรียงรายบนต้นไม้จนถึงพื้นดิน ในขณะที่พวกเขาเดินธุดงค์ลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับทางแยกที่แปลกพิศวง ท่ามกลางความสับสน แต่กลับพบว่ามีทางหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีร่องรอยของสัตว์ป่าต่างๆ ที่เดินไปไปมาๆ จนทางนั้นเรียบผิดปกติ หลวงตามั่นจึงได้ตัดสินใจเดินตามทางแยกนั้นไปเพื่อค้นหาความจริง และแล้วสิ่งที่พวกเขาพบคือ หมู่บ้านร้างที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานนับสิบสิบปี บ้านเรือนในหมู่บ้านนี้มีลักษณะเก่าแก่ และถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และหญ้ารก บ้านบางหลังผุพังจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมให้ได้เห็น หลวงตามั่นและตาชุ่มรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติ แต่ก็ยังคงเดินสำรวจหมู่บ้านร้างนั้นต่อไป ขณะที่ตาชุ่มรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือก และความเงียบสงัดที่แผ่ขยายไปรอบๆในหมู่บ้าน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน หลวงตามั่นตัดสินใจหยุดพักบ้านหลังหนึ่ง อยู่ท้ายหมู่บ้านที่ยังคงเหลือเค้าโครงของบ้านอยู่ เนื่องจากไม่มีที่พักอื่นในบริเวณใกล้เคียง พวกเขาได้จัดแจงที่นอน และเตรียมตัวนั่งสมาธิก่อนนอน แต่ในค่ำคืนที่เงียบสงัดนั้นเอง ตาชุ่มเริ่มได้ยินเสียงคนเดิน และเสียงพูดคุยที่ดูเหมือนจะมาจากทั่วทุกทิศทาง ตาชุ่มรู้สึกหวาดกลัว และเข้าไปหาหลวงตามั่น ซึ่งขณะนั้นกำลังนั่งสมาธิ หลวงตามั่นลืมตาขึ้น และยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ชุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่มายา เราต้องมีสติ และอยู่กับปัจจุบัน ในขณะที่ตาชุ่มพยายามจะสงบจิตใจ สิ่งที่น่ากลัวก็เกิดขึ้น บ้านเรือนที่เคยดูรกร้างกลับมามีชีวิตอีกครั้ง บ้านเรือนที่เงียบสงัดตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนและเสียงต่างๆ ดังระงมไปทั่วป่า ชาวบ้านที่ดูเหมือนจะเป็นวิญญาณออกมาเดินเล่น และพูดคุยกันตามปกติ และแล้ววิญญาณเหล่านี้ก็ได้เดินมาหาหลวงตามั่นและตาชุ่มทันที ในท่าทางที่บิดเบี้ยว เบ้าตาลึกโบ เสื้อผ้าขาดแทบไม่เหลือชิ้นดีอย่างน่ากลัวสยองขวัญ วิญญาณเหล่านี้ดูเหมือนจะจ้องทำอันตรายกับพวกเขา ตาชุ่มรู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยที่อยู่รอบตัว เดชบุญที่บ้านหลังนั้น ประตูบ้านต่างๆยังดูแน่นหนา พอช่วยให้อุ่นใจได้บ้าง หลวงตามั่นได้เริ่มสวดมนต์และใช้คาถาที่เขาได้เรียนรู้มา เพื่อปกป้องพวกเขาจากวิญญาณชั่วร้าย ที่อาจจะเข้ามาทำไม่ดีกับพวกเขา จู่ๆ ทันใดนั้นได้เกิดแสงรอบๆบ้านที่เขาพักอยู่ ทำให้เกิดลูกแก้วขนาดใหญ่ ได้ปกคลุมบ้านหลังที่เขาอยู่ ตาชุ่มรู้ได้ทันทีว่าเกิดจากพลังอาคมของหลวงตามั่น ทำให้วิญญาณเหล่านั้นไม่กล้าเดินเข้ามาไกล ตลอดทั้งคืน หลวงตามั่นยังคงสวดมนต์และทำสมาธิแผ่เมตตาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ตาชุ่มพยายามนั่งสมาธิและสงบสติอารมณ์ ในที่สุดวิญญาณชาวบ้านเหล่านี้ก็ได้เริ่มถอยห่างไปหมด และหมู่บ้านกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง คืนนั้นทั้งคืน ตาชุ่มอันนอนไม่หลับ เมื่อรุ่งเช้า หลวงตามั่นตัดสินใจพาตาชุ่มออกจากหมู่บ้านนี้โดยเร็วที่สุด พวกเขาเดินทางกลับไปยังเส้นทางเดิม และพบว่าเส้นทางทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เมื่อพวกเขากลับถึงวัด ตาชุ่มรู้สึกขอบคุณหลวงตามั่น ที่ได้ช่วยเขาผ่านพ้นเหตุการณ์น่ากลัวนี้ และสอนให้เขาเรียนรู้ถึงความสำคัญของสติ และความศรัทธา เรื่องราวของตาชุ่มและหลวงตามั่น กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน และตาชุ่มได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการมีครูบาอาจารย์ที่ดี ชี้นำทางในยามที่เราต้องเผชิญกับความยากลำบากและอันตราย